และจุงชัยเนี่ย ในวงการนักเลงจะรู้จักหมดเพราะเป็นคนใจถึง
ครับ
เงียบสุขุม ถ่อมเนื้อถ่อมตน
ครับ
แต่พอมีปัญหาแล้วยิงอย่างเดียว
อืม
เป็นคนยิงซิตี
ครับซิตี
มือขวาของเฮียแค้ว
ส่วนอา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 เหวยหรือใครที่มาตายพร้อมมาเสียชีวิตพร้อมคุณบอย
เอ่ออาหมอ
อาหมออาหมอนี่ก็คือว่าเป็น
อาหมอเนี่ยมัน
ที่มาเขาเป็นไงฮะ
อาหมอเนี่ยมันเป็นแก๊ง สิบสี่ เค
ครับ
หนีมาจากฮ่องกง ซึ่งลูกพี่เขาคืออาโฮ ค้ายาเสพติดข้ามชาติ
อืม
ระหว่างฮ่องกงไทยไปอเมริกา
ครับ
ตอนนั้นเราก็สืบสวนจับกลุ่มแล้วเราก็ให้ข้อมูลอาโฮเนี่ยถูกจับตำรวจสหรัฐอเมริกาจับเรื่องค้ายาเสพติดไอ้นี่เลยก็มาหมกตัวอยู่ที่ประเทศไทย
ครับ
มาอาศัยบารมีนักเลง ใน ในบ้านเรา
ครับ
ใช่ไหมแล้วก็ตอนหลังก็เปลี่ยนชื่อ รู้สึกชื่อ จำชื่อไม่ได้นะมันเปลี่ยนชื่อเป็นคนไทยเลย
ครับ สวมทะเบียนคนไทย
สวมคนไทย
ครับ
นะครับตอนหลังก็เริ่มมีบารมีขึ้นเพราะใจถึง
ครับ
และตอนหลังลูกพี่มันเนี่ย อีกคนหนึ่ง ก็ถูกฆ่าตายแล้วยศ ยัดไว้ท้ายรถเบนซ์ แถวเยาวราช
ครับ
คดีนี้ซึ่งต่อไปเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับนักเลงเยาวราชแล้ว คนที่มีปัญหาคือ จุงชัย
โอ้โหแต่ละชื่อ
ซึ่งจุงชัยเนี่ย
โอ้โห
เป็นคนสนิทของนักเลง ผู้มีบารมีเยาวราชแต่ตอนหลังผมก็จับไปจุงชัยได้
ครับ
เป็นคนฆ่าลูกพี่ของอาหมอกนี่เหมือนกัน
ท่านท่านเชื่อมต่อไปเลยไหมครับ คือมันมาถึงนี่แล้วครับท่านคนคนดูอยากรู้ครับ
ครับ อ่า
ครับต่อไปเลยครับเชื่อมเชื่อมต่อไปเลยฮะ
คือ อาหมอ
ครับ
อาหมอเนี่ยลูกพี่เขา ชื่อ อะไรนะโบหรือโบอะไรนี่คนหนึ่ง
ครับ
อีกคนหนึ่งถูกจับไปแล้วนะแต่เขามีลูกพี่อีกคนหนึ่ง
ครับ
ไอ้พวกนี้ก็ค้ายาเสพติด ระหว่างข้ามชาติเหมือนกัน ปรากฏเขามีปัญหากับ กับ มือปืนหรือผู้มีบารมีนะ
ครับ
ย่าน เยาวราช ถ้าเอ่ยชื่อได้ก็คือจุงชัยเยาวราช
ครับ
ในวงการนักเลงถ้าใครไม่รู้จักจุงชัยนี่ ถือว่าไม่ใช่นักเลงจุงชัยเนี่ยเป็นมือฆ่าตัวจริง
ครับ
เป็นมือฆ่า ยิง ซิตีลูกน้องมือขวาของเฮียแค้ว
อืมครับผม อันนี้ข่าวดังจำได้แล้วครับจำได้แล้วครับ
จำได้ไหมที่ยิงในบ่อนเยาวราช
ครับผม
เฮียจุงชัย
อ๋อ
ปรากฏ ไอ้เฮียจุงชัยเนี่ยก็มี ข้ออะไร คือมีส่วนเกี่ยวข้องหรือทางการสืบสวนบอกมีคนเกี่ยวข้องเป็นคนฆ่าไอ้ เชื่อโบ้เรือโห่อะไรเนี่ย
ครับ
ฆ่าแล้วก็ ใส่ ท้ายรถเบนซ์เน่าเหม็น
ครับ
คดีนี้ผมก็สืบจนก็รู้ว่า เฮียจุงชัยเนี่ย เป็นคนเกี่ยวข้องและตอนหลังผมก็จับกลุ่มจุงชัยได้ขณะ หลังจากหนีไปอยู่เมืองเหนือและจะเข้ามา เยาวราชมาลงรถไฟที่หัวลำโพง
ครับ
เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีรูปอยู่
ได้เดี๋ยวผมอินเสิร์ตให้ครับ
ผมก็ จับจุงชัยได้ นี่คือและจุงชัยเนี่ย ในวงการนักเลงจะรู้จักหมดเพราะเป็นคนใจถึง
ครับ
เงียบสุขุม ถ่อมเนื้อถ่อมตน
ครับ
แต่พอมีปัญหาแล้วยิงอย่างเดียว
อืม
เป็นคนยิงซิตี
ครับทิตี
มือขวาของเฮียแค้ว ตอนนั้นแค้วเฮียแค้วเนี่ยให้ซิตีเนี่ย มาอาละวาดมาเก็บค่าคุ้มครอง
ครับ
บ่อนแถวเยาวราช
ครับ
ผู้มีอิทธิพลเยาวราชไม่ยอม
ครับ
ซิตีได้ถูกจุงชัยยิงตายคาบ่อนเลย ตอนนั้นดังมาก
ตั้งมาเป็นข่าว
ดังนั้นคดีนี้จุงชัยก็เป็นคนเกี่ยวข้องกับอาโฮที่ฆ่ารถ ยัดท้ายรถเบนซ์และตอนหลังผมก็จับจุงชัยได้
คือ มันจะเชื่อมกันพอ หลังจากเฮียซิตีเนี่ยนะแล้วก็ เฮียจุงชัยเนี่ยก็ไป เก็บลูกพี่ของอาอาหมอ
ใช่
ใส่ท้ายรถเบนซ์
ครับ
โอ้โหเฮียเฮียจุงชัยนี่ปราบเฉพาะ <laughs> ยิงเฉพาะหัวหัวเลยนะ
ก็เขาใจถึงไงเขาใจถึงเขาเป็นคนสุขุมเยือกเย็นแต่ใครมา
โอ้โหยิงเฉพาะมือ ครับโอ้โห
มายุ่งกับเขารังแกเขานี่เขาไม่ยอม
ครับ ที่ท่านท่านท่านแต้มเล่ามาว่าสมัยก่อนเนี่ยถ้าเฮียชัยเอ่อถ้าเฮียแคล้วเนี่ยส่งลูกน้องไปบ่อนไหนเนี่ยจะเซ็นจะอะไรอ่ะไม่มีใครกล้าเลยนะ
คือนอกจากไปเล่น
ครับ
ไปเล่นเสียก็ไม่จ่าย
ครับได้เอา
อ่าแล้วก็เสียงดังเอะอะโวยวายเหมือนไปสัวคนนักเลงเรียกไปสัวบ่อนนะ
ครับ ครับ
ได้ออกไปเสียไม่จ่ายเพราะลูกพี่คือเฮียแค้วไง
ครับ
คนก็กลัวบารมีแต่คนนักเลงเยาวราช เพื่อกลุ่มพวกนี้เขาไม่กลัวเฮียแค้ว
ครับ
เพราะเขากับเฮียแค้ว ความดังความเหี้ยมความโหด มันเป็นนักเลงแบบคู่กันมาและก็กัดกันมา
เลเวล ครับ
และเขาเป็นคนเดียวที่เยาวราชที่ไม่กลัวเฮียแค้วแต่ไม่อยากจะเอ่ยนาม
ครับ
คุณก็คงรู้นักเลงเยาวราชคนนี้ไม่เคยกลัวเฮียแค้ว
ครับผม ครับ
ดังนั้นชิตีเนี่ยมาอาละวาดในถิ่นเขาเนี่ยเขาต้องไม่ยอม
ครับ อืม
แล้วถิ่นเขา คนที่มีความเหี้ยมโหดและเป็นมือปืนที่สุดก็คือจุงชัย
ครับ
จุงชัยเลยก็ซัดนะตายคาบ่อนไปเลย
ท่านไปจับเฮียจุงชัยได้นี่มีการเขาต่อสู้ไหมฮะ
ไม่ต่อสู้เขาก็รู้ว่าถ้าต่อสู้ผมผมก็เอาเขาตายอยู่เหมือนกัน
ไปจับได้ที่ไหนครับท่าน
ผมจับได้ตรงหัวลำโพงเพราะเขา ผมมีสายว่าเขาเขาหนีไปอยู่ทางภาคเหนือ
ครับ
เขาจะกลับมาลงรถไฟมาที่ ที่หัวลำโพงผมเนี่ยวางกำลังตั้งแต่
ครับ
หลักสี่ สามเสนบางซื่อทุกสถานีเลยเพราะเราก็กลัวว่าเรามีสายว่าเขาจะเข้ากรุงเทพ
ครับ ครับ
เราก็วางกำลังทุกสถานีว่าถ้าลงตรงไหนก็จับตรงนั้น
ครับ
แต่วันนั้นเขามาลงหัวลำโพงผมก็เลยจับได้ที่หัวลำโพง
โดยละม่อมนะไม่ได้มีการต่อสู้ไม่ได้มีการ
ไม่มีต่อสู้
แล้ว จับเฮียจงใช้ไป ผู้มีอิทธิพลหรือผู้หลักผู้ใหญ่มีอะไรโทรมา
ไม่มีไม่มีก็
อาฆาตแค้นพยาบาทท่านไหมฮะ
ตอนหลังก็ รู้สึกเขาต่อสู้คดีจะหลุดนะ
อ๋อ
คดีนี้ สั่งไม่ฟ้องหรือยกฟ้องหรือหรือหลุดคดีนี้ไป
หลักฐานไปไม่ถึง
ครับ
อืมโอ้โหนะครับต้องบอกว่าเป็นท่านเข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ยแต่ละแต่ละโอ้โหแต่ละคน
ก็สมัยก่อนผมเนี่ย
ครับ
ถามว่าทำไมผมต้องเกี่ยวข้อง
ครับ
ผมผม เอาเป็นว่าเวลามีคดีสำคัญสำคัญเนี่ย
ครับ
ผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะแต่งตั้งผมเป็นคณะทำงานมั่ง เป็นคนไปทำคดีบ้าง พอเขามันมีชื่อผมเนี่ย คนร้ายส่วนมากก็จะมอบตัวหมดแหละ เพราะ เขาก็ไม่อยากจะ
ครับไม่อยากปะทะ
มาปะทะกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันก็เป็นผลดี
แต่ ครับ
ในการสะสมบารมีชื่อเสียงมาก็ทำให้คนที่ก่อเหตุกลัวผมไปเป็นผู้กำกับสืบแปดเนี่ย ผมวิสามัญไปสามสิบเก้าคนเนี่ยเอาว่านักเลงเนี่ย
ครับ
มันจะยิงกันมันยังมาขอญาตผมเลย
ครับ
ผมบอกเฮ้ยไม่ได้นะมึงยิงกันถ้ามึงยิงกันตาย กูก็ต้องจับมึง
ครับ
งั้นผมขอตีมันได้ไหม ตีกูจับมึง มันผมขอญาตชกได้ไหมเอาถ้าชกกูให้มึงชก สมัยก่อนคนจะทำอะไรนะ
ครับ
ในวงการต้องขอญาตผมนะ
ครับ
เขากลัวบารมีผมสมัยก่อนเนี่ยเพราะผมเอาจริงเอาจังนะ
ครับ
ผมผมจัดการหมด อันไหนที่มาทำให้ประชาชนเดือดร้อนทำให้ข่มขู่ประชาชน ผมผมไม่เอาเก็บไว้ผมต้องจัดการโดยวิธีใดวิธีหนึ่งต้องจัดการให้ได้งั้นบ้านเมืองมันอยู่ไม่ได้
ครับ นะต้องบอกว่า คือผมอะ เสพข่าวเสพอะไรมาเยอะนะครับในอดีตหนังเอยหนังสือเอยก็อ่านมาแต่ละชื่อที่ท่านท่านรองแต้มเล่าเนี่ยโอ้โหอยู่ในหนังสือของคุณสุริยันศักดิ์ไพสงฆ์สองสี่เก้าเก้ามาเฟียเยาวราชอะไรทั้งนั้นเลยนะฮะมาเฟียนครบาล แทบจะครบทุกชื่อเลยนะครับ
มันก็จะเป็นการต่อสู้ระหว่างผมกับกลุ่ม
อิทธิพล
กลุ่มอิทธิพลของลูกน้องกำลังเปาะกำนันเปาะไม่เกี่ยวนะแต่เป็นกลุ่มลูกน้องกำนันเปาะ
ครับ
ผมก็ไม่ยอมก็ผู้ใหญ่ก็ให้ผม สู้ มีอิทธิพลไหนก็อย่าไปกลัว
ครับ
จนกระทั่งกำนันเปาะ ได้มาเจอกับ ท่านกงกงเยาวราช
ครับ
ขอเคลียร์กับผม กำนันเปาะก็มาดูมวยที่เวทีราชดำเนินผมก็ไปเจอ กับกำนันเปาะ
ครับ
ก็ คุยกันโดยมีท่านเฮียกงกงเนี่ยนั่งอยู่ด้วย
ครับ
วันนั้นมีการจัดมวยก็เหมือนแบบพอดีก็มาเจอกัน ก็นั่งคุยกันก็ กำนันเปาะก็บอกว่าขอให้ยุติกันแล้วกัน ใช่ไหม หลังจากนั้นก็ยุติกันทาง ทางนักเลงนะถือว่ายุติกันแต่เรื่องคดีความก็ว่าไป
ครับ ก็ว่าไป
ว่าไป
อือหือ
จนกระทั่งตอนหลังก็ เจ้าแม่นั้นก็ถอย
ครับ
ก็เผาศพไป ก็ไม่มีปัญหา
โอ้แสดงว่า คนเนี้ยเส้นใหญ่จริงๆ ถึงขนาดถึงขนาด
ก็มัน เป็นมือปืนน่ะเป็นมือปืนของของกลุ่มลูกน้อง
ครับ โอ้โห
ลูกน้องกำนันเปาะอีกทีนะไม่ใช่กำนันเปาะ
ครับ
กำนันเปาะเขาก็ไม่ได้มาสนใจกับไอ้กลุ่มพวกนี้หรอกแต่ว่าเวลามีไปท่านเป็นผู้บารมี
ครับ ครับ
คนไปขอร้องให้ท่านพูดท่านก็ต้องมาพูด
ตอนนั้นเรื่องมันเริ่มชักจะลุกลามแหละ
ครับมาลุกลามเพราะว่าผมก็ผมก็จะถอนรากถอนโคนกับกลุ่มเจ้าแม่นี้หมด
สวัสดีครับ ตอนนี้รายการ โอ๊ค วี ไอ พี ได้มีเพจบน Facebook แล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปกดติดตามได้โดยเข้าไปที่ Facebook และพิมพ์คำว่า โอ๊ค วี ไอ พี แล้วเลือกไปที่เพจ ก็จะเจอหน้านี้นะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปกดติดตามได้สำหรับเนื้อหาในเพจก็จะมีการไลฟ์สดนะครับด้วยการเดินทางไปสถานที่ต่างๆ ที่เคยเกิดเหตุการณ์คดีดังๆ ผมก็จะไลฟ์สดและจะมีการเอาคดีต่างๆ จากแขกรับเชิญคนสำคัญที่มาเล่านั้นเอามาทำเป็นหนังสั้นลงในเพจนี้ด้วย ฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้เพจ โอ๊ค วี ไอ พี ด้วยนะครับ ขอบคุณอย่างสูงครับ